ว้าขนาดนี้แล้วยังจะเพิ่มอีกเหรอคะ อู้ อันนี้คมว้ายว้ายว้ายเดินไฟลาวออกมา ว้าขนาดนี้แล้วยังจะเพิ่มอีกเหรอคะ โอ้รอยนี้จากที่ฝึกแล้วก็ที่ซ้อมเมื่อกี้โอ้แล้วด้านหลังเมื่อกี้ที่เห็นคือรอยมีด อู้แค่เอาน้ำหนักตัวเองกดโอ้โห โอ้แค่นี้ก็รู้สึกว่าน้ำหนักตัวโอ้เดินไฟลาวออกมา ไม่รู้ว่ามีรอยหรือเปล่านะคะแต่เราพี่พันธุ์รู้สึกได้นะว่าไอ้รอยเมื่อกี้ของน้องที่ถ้าไม่ได้ฝึกมานานอย่างน้องเขานะคนทั่วไปอย่าลองดีกว่าค่ะนะพี่พันธุ์ขอผ่าน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ